อุ๊ยเราทำจานของแม่แตกอะทำยังไงดี จะเอาจานนี้ไปซ่อนไว้ที่ไหนเนี่ย ถ้าแม่รู้นะแม่ต้องบ่นเราหูชาแน่เลย จานใบนี้ยังเป็นใบโปรดของแม่อยู่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเอาจานเนี้ยใส่ถุงไปทิ้งขยะที่ไกลๆจากบ้านเราดีกว่า มิวกี้หนูเห็นจานใบโปรดของแม่ไหมลูก แม่ไม่เห็นมันนานแล้วนะ ไม่รู้ไม่เห็นค่ะแม่ หนูจะไม่รู้ไม่เห็นได้ยังไง หนูเป็นคนล้างจานนะลูก หนูไม่รู้จริง ๆ ค่ะแม่ ก็ได้แต่อย่าให้แม่รู้นะว่าหนูโกหก วันนี้โกหกเรื่องเล็ก วันหน้าอาจจะโกหกเรื่องใหญ่ได้ ค่ะแม่ วันนี้วันพระเดี๋ยวเราจุดธูปเทียนสวดมนต์สักหน่อยดีกว่า มิวกี้แม่จุดเทียนไว้ที่ห้องพระนะลูกหมั่นมาดูให้แม่หน่อยนะ เดี๋ยวเทียนล้มไฟจะไหม้บ้านเอา แล้วนี่แม่จะไปไหนอะคะทำไมไม่ดูเทียนเองอะแม่จะไปตลาดซื้อของมาทำกับข้าวสักหน่อย อ๋อค่ะ เดี๋ยวยังไงแม่จะโทรมาเตือนลูกอีกรอบนะ ค่ะ นี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่อยากไปดูเทียนที่ห้องพระเลยอะรู้สึกขี้เกียจยังไงก็ไม่รู้ อุ๊ยแม่โทรมา ค่ะแม่ มิวกี้หนูอย่าลืมไปดูเทียนที่ห้องพระให้แม่นะ ว่าไฟดับดีหรือยัง เมื่อกี้หนูไปดูแล้วค่ะแม่เทียนดับหมดแล้ว งั้นก็ดีจ้ะ มิวกี้แม่กลับมาแล้ว เอ๊ะ กลิ่นอะไรเนี่ย ตายแล้ว มีควันลอยออกมาจากห้องพระด้วย เดี๋ยวต้องรีบไปดูซะแล้ว ตายแล้วไฟลุกเลย ดีนะที่ไฟไหม้นิดเดียว เดี๋ยวเราไปหาน้ำมาดับก่อนละกัน มิวกี้ไหนหนูบอกว่าเทียนดับแล้วไง ทำไมหนูโกหกแม่แบบนี้ล่ะลูก ดีนะที่ไฟไหม้ไม่เยอะ แม่เลยดับทัน เกิดไฟไหม้บ้านขึ้นมา เราสองคนจะทำยังไง ก็หนูขี้เกียจไปห้องพระนี่คะคราวหลังหนูอย่าโกหกแม่อีกนะลูกจำเหตุการณ์นี้ไว้เป็นประสบการณ์ ค่ะแม่ มิวกี้แม่นึ่งไก่ไว้นะลูก เมื่อกี้ยายโทรมาตามแม่ เดี๋ยวแม่แวะไปหายายสักหน่อย หนูช่วยดูหม้อนี้ให้แม่หน่อยนะ ถ้าน้ำแห้งก็หมั่นเติมน้ำ หนูต้องเฝ้าตลอดนะลูก ห้ามหนีไปไหนล่ะ เดี๋ยวแม่จะโทรมาเตือนลูกเรื่อยๆ ค่ะแม่ ฮะ นี่เราต้องมาเฝ้าหม้อไก่นึ่งจริงๆเหรอเนี่ย เพื่อนโทรมาทำไมนะ ว่าไงแก อะไรนะ แกจะเลี้ยงบิงซูฉันเหรอ เฮ้ยดีจังเลย ไม่ได้เสียเงินใครจะปฏิเสธลง งั้นรอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันรีบออกจากบ้าน ตอนนี้ไก่ของแม่เราก็ยังไม่สุกเลย เราไปกินบิงซูกับเพื่อนแป๊บเดียวค่อยมาเฝ้าต่อก็ได้เนอะ สงสัยเราต้องอยู่ที่บ้านแม่อีกสักพัก เดี๋ยวโทรไปบอกมิวกี้ก่อนดีกว่า มิวกี้ลูก ค่ะแม่ ตอนนี้หนูยังอยู่บ้านใช่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะแม่ ตอนนี้แม่ว่าไก่น่าจะสุกแล้ว หนูปิดแก๊สให้แม่หน่อยนะลูก ค่ะแม่ ถ้าอย่างนั้นเท่านี้นะคะ ถ้าแม่รู้ว่าเราแอบมาข้างนอกกับเพื่อนนะ แม่ต้องดุเราแน่เลย หนูขอโทษนะคะ แม่ที่ต้องโกหกแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบกินบิงซูกับเพื่อนให้เสร็จแล้วก็จะรีบกลับบ้านนะคะ หวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ทำไมบ้านของเราไฟไหม้แบบนี้แล้วมิวกี้หายไปไหนเนี่ยฮะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมบ้านของเราถึงไฟไหม้แบบนี้หนูโกหกแม่ว่าปิดแก๊สแล้วแต่จริงๆหนูยังไม่ได้ปิดใช่ไหมลูกนี่หนูหายไปไหนมาทำไมต้องโกหกแม่ด้วยหนูไปกินบิงซูกับเพื่อนแป๊บเดียวเองค่ะแม่แม่ย้ำหนูแล้วย้ำหนูอีกว่าให้อยู่บ้านก็ไม่ฟังไม่งั้นถ้าจะไปไหนก็น่าจะปิดแก๊สก่อนดูสิไฟไหม้บ้านหมดเลยแล้วเราสองคนจะไปอยู่ที่ไหนหนูขอโทษนะคะแม่หนูไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น โอ๊ยปวดฉี่จังเลยไปห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวชาร์จแบตโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้แหละ มีข่าวอะไรน่าดูบ้างเนี่ยช่วงนี้
ไปดูภาพนะฮะ อันนี้เกิดจากการชาร์จมือถือข้ามคืน ในเขตซานตาครูซของกรุงมะนิลาที่ฟิลิปปินส์นะครับ เนี่ยเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วเลย ลุกลามไปยังบ้านหลังใกล้เคียงจนเสียหายหลายหลัง สุดท้าย 15 ครัวเรือนไม่มีที่อยู่ มีคนชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้ข้ามคืน ไฟฟ้าลัดวงจรฮะ
โหแค่ชาร์จแบตโทรศัพท์ทิ้งไว้ทำให้ไฟไหม้ขนาดนี้เลยเหรออ้าวนี่มันโทรศัพท์ของมิวกี้นี่นะชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วเจ้าตัวหายไปไหนเนี่ยมีอะไรจ๊ะยายไปไหนมาจ๊ะหลานหนูไปเข้าห้องน้ำมาจ้ะฮะยายตกใจหมดเลยเห็นหลานชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ทำไมล่ะจ๊ะยายก็เมื่อกี้ยายดูข่าวนะสิมีคนชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้สุดท้ายไฟไหม้บ้านยายเลยจิตตกเนี่ยแค่ชาร์จแบตโทรศัพท์แค่เนี้ยทำบ้านไฟไหม้ไม่ได้หรอกในข่าวหนูว่าเขาก็คงพูดเกินจริงไปอย่างนั้นแหละเขาขายข่าวนะยายอีกอย่างมันอาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นๆก็ได้ไม่รู้แหละยังไงยายก็อดห่วงไม่ได้ถ้าไฟไหม้ขึ้นมาบ้านเราอาจโดนทั้งหลังเลยนะบ้านเรายังเป็นบ้านไม้ด้วยมันติดไฟง่ายนะหลานโหยายอย่าคิดมากสิยิ่งยายคิดมากมันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆนะก็ได้ก็ได้ ทำไมเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ของเรามันชาร์จไม่ค่อยเข้าเลยอะ ที่ชาร์จแบตมันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะทำไมสายตรงนี้มันดูหลวมๆนะ ช่างเถอะใช้ไปก่อนแล้วกันวันหลังค่อยซื้อใหม่ เดี๋ยวเราชาร์จโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ง่วงจังไปงีบสักหน่อยดีกว่า หืม เหมือนเราได้กลิ่นไม่ไหม้อะแล้วนั่นควันมาแต่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่ามิวกี้หลานยายมิวกี้อยู่ไหน ฮะไฟไหม้มิวกี้มิวกี้หลานยายอยู่ไหนลูก ยายหนูอยู่นี่ทำอะไรอยู่ หนูง่วงเลยหลับจ้ะยาย หลับไปได้ยังไงเนี่ย เห็นไหมเนี่ยว่าไฟกำลังไหม้บ้านของเราอยู่ ฮะ ไฟไหม้เหรอ เฮ้ย ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่ามัวแต่ตกใจสิ รีบไปหาน้ำมาดับไฟช่วยกันแล้วจ้ายาย เฮ้ยโล่งอก ดีนะที่ไฟไหม้มีเยอะเนี่ย ไม่งั้นบ้านทั้งหลังต้องกลายเป็นขี้เถ้าแน่เลย ว่าแต่บ้านของเราไฟไหม้ได้ยังไงเนี่ย เป็นเพราะหนูชาร์จแบตโทรศัพท์ค้างไว้แน่เลยจ้ะยาย ดูสิแบตระเบิดกระจุยกระจายไปหมดเลย หนูอ่ะรู้ทั้งรู้ว่าที่ชาร์จกำลังจะพัง แต่ก็ยังดันทุลังชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ จนเกิดเหตุไฟไหม้แบบนี้ เฮ้ยหลานนะหลานยายเตือนทำไมไม่ฟังกันบ้าง ไฟเกือบไหม้บ้านเราเลยเนี่ย หนูขอโทษนะจ๊ะยายคราวหลังจะระวัง